เราไม่ใช่ชายใจเสาะต้องใส่เสื้อเกาะ กำบัง
ใครอ่ะ
นายทัพไง
อยู่ดีๆก็มาร้อง
เราเห็นหน้าผู้หญิงแล้วเราอยากรังแกเหลือเกิน
ผู้ชายหรือเปล่า
ผู้ชายสิจ๊ะ เราไม่ใช่ชายใจเสาะ ต้องใส่เสื้อเกาะกำบัง จะออกศึก แต่ละครั้ง เรี่ยวแรงกำลัง ยังพริ้ว นี่แหละนักสู้
นี่พิวแล้วเหรอ
ผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่หัวใจ ปลาซิว
นี่เป็นแม่ทัพใช่ไหมเนี่ย
เราเป็นแม่ทัพทั้งกองทัพเหลือเราแค่คนเดียวเท่านั้น
เดี๋ยวจะไม่เหลือใครเลยคอยดู
อย่าให้ข้าต้องรังแกผู้หญิง
อย่าทำเป็นอวดลวดลายไปเลยพ่อนายทัพหนุ่ม
ทำไม
ประเดี๋ยวก็วิ่งจนมุม หา คนมาอุ้มปิดหิว มองฝีมือแล้วคงจะแน่ แต่มันก็แค่ ชิวๆ
ขอให้ฝีมือของเจ้า เก่งเหมือนดังปากของเจ้าเข้ามา
ก็ลองดูแล้วกัน